สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มีสินค้ามาแนะนำนะคะ เป็นรองเท้านักเรียนแชปปี้สไปเดอร์แมนนะคะ มีไฟ รองเท้านักเรียนอนุบาลชายนะคะ มีไฟด้วยนะคะ รุ่นแรก รุ่นนี้เป็นรุ่น SP2 ค่ะลูกค้า นี่เลยนะคะ เท่ๆเลย โดนใจเด็กๆเลยนะคะ เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะคะ มีป้ายแบบนี้ให้นะคะ แบ่งเป็นไซส์ S นะคะ 25-29 พร้อมส่งนะคะ ราคา 160 บาท แล้วก็ไซส์ M 30-36 ราคา 170 บาทนะคะ นี่เป็นติดเทปแล้วก็มีไฟนะคะกระพริบแบบนี้เลยสไปเดอร์แมนเด็กเนาะตัวนี้เป็นวอร์มขาวนะคะ ถัดมานะคะอีกหนึ่งรุ่นค่ะตัวนี้จะเป็นหนังดำอนุบาลชายสไปเดอร์แมนติดเทปนะคะ SP18 รุ่นนี้ SP18 มีไซส์ S นะคะ พร้อมส่งตั้งแต่ไซส์ 25 ถึง 29 190 บาทนะคะ แล้วก็ไซส์ 30 ถึง 35 200 บาทนะคะ เป็นอนุบาลชายติดเทปสไปเดอร์แมนมีไฟเหมือนกันนะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็เป็นมีป้ายลิขสิทธิ์ให้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเอาไฟให้ลูกค้าได้รับชมกันนี่เลย พร้อมส่งครบไซส์นะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ งานรองเท้านักเรียนขายดีมากๆช่วงนี้สไปเดอร์แมนเด็กก็พร้อมส่งนะคะ